ทุกคนเนาะครับเนาะ มาชมแนวทางตำลาว นี่เนาะครับ ของวันที่เท่าไหร่เนี่ย ที่ 9 เนาะครับเนาะ วันที่ 9 ลาวที่ 9 เนาะครับเนาะ ที่ 9 9 จะเข้าอยู่ 90 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 05 นี่เนาะครับเนาะ 05 เนาะครับ 05 09 เนาะ งวดที่ผ่านมาเฮาก็เข้ากันเนาะ 53 นะครับ 53 นะครับ 53 เข้าตลอดนะครับเนาะ มา เฮามาชมสูตรกันนำเนาะครับเนาะ บ่ได้เปิดคอมเมนต์คอมหยังสักหน่อยนี่นะครับ ได้ 5 5 6 7 เนาะครับเนาะ 7 บวก 3 0 1 2 3 นะครับเนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะครับเนาะ หลักพันคูณ 2 หลักร้อยคูณ 3 บวก 1 นะครับเนาะ หลักหน่วย <coughs> ผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ สูตร แต่ว่าก็บ่เคยหลุดเนาะครับเนาะ ที่ผ่านมาก็ดีเนาะครับเนาะ 20 ได้ 0 3 9 27 เนาะครับเนาะ 7 บวก 0 ได้ 0 7 บวก 1 ได้ 8 เนาะครับเนาะ 8 8 บวก 2 ได้ 0 1 2 3 4 5 6 2 4 6 8 เนาะครับเนาะ ได้แปดตัว เดี๋ยวเราจะหาหลัก 10 มาชนอีกเนาะครับเนาะ หลัก 10 มาชนก็ มันจะชนหลัก 10 นี่เนาะ ชนอยู่ 23 เนาะครับเนาะ 23 23 67 นะครับ 670 670 670 670 5 ครบเนาะครับเนาะ 6705 เบิ่งตัวเด่นเนาะครับเนาะ ตัวเด่นจะมี 2 3 7 5 นะครับ สูตรมาจับคู่กันเนาะ พอวอเนาะครับเนาะ สูตรใหญ่เฮานี่เข้าอยู่เนาะครับเนาะ 28 20 23 24 เนาะครับเนาะ 25 26 เนาะครับเนาะ ถ้า 3 38 30 38 30 31 เนาะ นี่ 21 ยังบ่ทันมีเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดด้วยแต้มเนาะครับเนาะ 31 32 มีแล้วเนาะครับเนาะ 33 34 นะครับเนาะ 35 36 36 เราจะมานำ 7 เนาะครับเนาะ 78 70 71 72 72 37 มีแล้วบ่ ยังเนาะครับเนาะ 73 74 75 76 เนาะครับเนาะ ยังมีอีกห้าเนาะครับเนาะ 58 50 50 51 เนาะครับเนาะ 52 มีแล้ว 52 35 นี่มีแล้วเนาะครับเนาะ 35 มีแล้ว 54 ยังเนาะ 54 55 56 ครับเนาะ 56 มาตัดแต้มเนาะครับเนาะ แต้ม 2 แต้ม 0 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 2 มี แต้ม 2 แต้ม 5 มี แต้ม 6 ผ่าน แต้ม 7 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 3 บ่มี นี่เนาะครับ แต้ม 8 แต้ม 1 แต้ม 4 เนาะครับ แต้ม 7 เนาะ แต้ม 8 แต้ม 9 แต้ม 5 แต้ม 7 แต้ม 8 แต้ม 9 เนาะครับเนาะ แต้ม 9 แต้ม 1 แต้ม 2 มีเนาะครับเนาะ เฮ้ย แต้ม 3 บ่มี แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 9 แต้ม 0 แต้ม 1 เนาะครับเนาะ เอาตามแต้มเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิตัด เอาหลัก 10 มาตัดกันอีกเนาะ 2 3 6 เป็นสูตรเน้นๆ นะครับเนาะ 2 3 6 7 0 5 3 4 5 7 8 ชน 3 5 7 ชน 3 5 7 นี่เนาะครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เราตัดมาเหลือ 05 เนาะครับ ตัดออกมาเหลือน้อยๆ เนาะครับเนาะ หลักหน่วย หลักหน่วย 80 1 2 3 4 5 6 ชน 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 เกือบหมดเนาะครับเนาะ มา เลขของเรา เฮาสิตัดออกมาเนาะครับเนาะ ตัดออกมาจากตัวนี้นะ เฮาสิตัดออกมา มันสิมี เดี๋ยวนะ ตัวเด่นนะเนาะ มี 5 0 5 1 52 นะครับเนาะ 52 53 54 นะครับเนาะ ถ้า 7 70 71 72 73 74 นะครับเนาะ 74 ตัววิ่งของเรา ตัววิ่ง มี 30 32 31 33 ดีกว่า 33 43 ตัวเด่นของเรามีอยู่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ตัวเด่น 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 ถ้าผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ว่าเราสิเอา นี่เราตัดออกมาเหลือส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าให้ผมมัก ผมสิมักตัวใดเนาะครับเนาะ ชุดชน มี 5 มี 7 มี 0 สวัสดีทักทายครับผม สวัสดีนะครับ ติด 5 ติด 0 ติด 1 เหมือนกัน ติด 7 โอเค แม่นฮะ เนาะ ตรวจสอบเนาะครับเนาะ บ่ต้องเปิดแล้ว ปิดไว้ เสียงออกไปข้างนอกแล้วมาเนาะ ติด 0 ถ้าผมมักเนาะครับเนาะ นี่ ติด 7 นี่เนาะครับเนาะ น้อยที่สุดแล้ว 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 แน่นอนสูตรใหญ่ สูตรฝั่งนี้บ่ค่อยหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เชื่อผมก็ทำย้อนหลังได้เนาะครับเนาะ ทำเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะครับเนาะ สูตรนี้ บ่มาตัวหนึ่งก็บนล่างครับเนาะครับเนาะ สูตรนี้ นี่ สูตรนี้เนาะครับเนาะ แนวทางเนาะ บ่ค่อยหลุดเนาะครับเนาะ แนวทางข้างนี้บ่ค่อยหลุดเนาะครับเนาะ นี่ผมวงให้เนาะ เอาตามวง ส่วนมากก็บ่ไปในวงคือกัน ตัวนี้บ่ได้วงเนาะครับเนาะ วงแต้มเนาะครับเนาะ ตัดแต้ม อันในตัวนี้ตัวเด่นก็มี 7 กับ 5 เนาะ กับ 0 ตัวเด่นเนาะครับเนาะ นะครับ ถ้าตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่เมื่อก่อนก็เข้าเนาะ บ่ได้วงเนาะครับเนาะ นี่ บัดนี้เนาะครับเนาะ ตัดออกมาเนี่ย เมื่อก่อนก็ 05 ก่อนหน้านั้นบ่ได้เข้าเนาะครับเนาะ แล้ววันที่ 9 เข้าเนาะ วันที่ 7 บ่เข้าเนาะครับเนาะ แต่สูตรใหญ่นี่เข้าตลอดเนาะครับเนาะ ถ้ามีตัวเด่นมาใส่เนาะ ของอาจารย์ท่านอื่นเนาะครับเนาะ มาใส่ได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ ขอบคุณคุณพุทธชัยนะครับผม สวัสดีครับ 8 ก็น่ามาเนาะครับเนาะ นี่เนาะ เฮ็ด ถ้าบ่เชื่อผมก็ทำย้อนหลังนะครับ เพราะว่าเข้าตลอด บ่ค่อยหลุดเนาะครับเนาะ คือตัวนี้ผมก็เอาหลัก 10 มาตัดแล้วกับตัวเด่นเนาะครับเนาะ ผมก็มาจับเอาหวดหลักหน่วยเนาะ นี่นะครับ ตัดออกมา คิดว่าน่าสิมาเนาะครับเนาะ ได้นี่ก็จบไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมให้กำลังใจเนาะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุด ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ นะครับ เอาแคปเอาเนาะครับเนาะ ให้แคปเนาะ งวดก่อนออกนี่นะครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ นะครับ ให้แคปเนาะครับเนาะ ท่านนี้ก็ให้แคป เบิ่งพอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ถ้าสูตรใหญ่นี่แน่นอนเนาะครับเนาะ บ่ค่อยพลาดเนาะ เดือนหนึ่งก็ยังบ่พลาดอยู่เนาะครับ สูตรใหญ่ นี่ เข้าตลอดเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ